Diddy เนี่ยทำลายร่างกายแคสซี่มาตลอดถึง สิบ ปีด้วยกัน ง่ายๆคือแคสซี่เนี่ยถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์กับคนแปลกหน้าด้วย เป็นระยะเวลาเนี่ยหลายวัน
นี่เมียหรืออะไรเนี่ย
นั่นน่ะสิเออ
งงอืม
เราเคยได้ยินข่าวแบบนี้เยอะที่สามีคือเหมือนกับจ้างผู้ชายมาเพื่อให้มีเพศสัมพันธ์กับภรรยาตัวเอง แล้วตัวเองก็เหมือนอาจจะมีส่วนร่วมบ้าง
ภรรยา
หรือนั่งดูบ้าง มีข่าวแบบนี้เยอะมาก
อืม
ซึ่งเอาจริงๆนะ เท่าที่วิเคราะห์เนี่ยมันเป็นรสนิยมทางเพศของ Diddy ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่แคสซี่ให้การในศาลตอนนั้นแคสซี่เนี่ยตั้งครรภ์ด้วย ก็ให้กำเนิดลูกชายในเวลาต่อมากับสามีคนใหม่ ทีนี้นอกจากแคสซี่แล้วเนี่ยมีนักร้องคนหนึ่งที่ชื่อว่าดอนริชาร์ดที่เป็นอดีตสมาชิกวง Danity Kane แล้วก็ Dirty Money นะครับให้การต่อศาลว่า Diddy เนี่ยมักใช้ความรุนแรงกับแคสซี่บ่อยครั้ง และขู่จะฆ่าแคสซี่เรื่อยมา อีกคนนึงเป็นเพื่อนสนิทของแคสซี่เพื่อนเก่านะครับที่ชื่อว่าเคอรี่มอร์แกนได้ให้การว่า Diddy เนี่ยมีอารมณ์แปรปรวนบ่อยครั้งนะและครั้งหนึ่งเนี่ยเคยบีบคอนะครับรวมถึงเล่าเหตุการณ์ที่เธออ้างว่าเขาอะเห็น Diddy เนี่ยทำร้ายแคสซี่ด้วย และนอกจากนั้นก็เป็นมีแม่ของแคสซี่นะครับที่ชื่อว่ารีจีน่าเวนทูราเล่าว่าเขาเนี่ยรู้สึกไม่สบายใจมากเมื่อได้ยินว่าลูกสาวถูก Diddy ขู่เผยแพร่คลิป
อืม
ส่วนตัว และก็มีแรปเปอร์ที่ชื่อว่าคิดคูดี้ที่เคยคบกับแคสซี่ในช่วงปลายปี สองพันสิบเอ็ด ที่เป็นช่วงที่แคสซี่มีความสัมพันธ์ที่ไม่แน่นอนกับ Diddy ซึ่งแรปเปอร์คนนี้ให้การต่อศาลว่า Diddy เนี่ยเคยบุกเข้าไปที่บ้านของเขา แล้วก็ทำให้สุนัขเนี่ยตกใจ และนอกจากนั้นเนี่ยก็คือเปิดของขวัญคริสต์มาสอีกอ่า
ไปไปเปิดของเขาเลย
ใช่ไปเปิดของเขา แล้วก็ยังมีคนหนึ่งที่ชื่อว่า Capricorn Clark ที่เป็นอดีตผู้ช่วยของ Diddy เนี่ยอ้างว่าเขาถูก Diddy เนี่ยลักพาตัวโดยใช้อาวุธปืนข่มขู่ เพื่อให้ไปพบกับเขาในขณะที่เขาพยายามเผชิญหน้ากับคิดคูดี้จริงๆมันมีอีกหลายคนเลยที่ออกมาเปิดเผยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ค่อนข้างมั่นใจว่าถ้ามีหลักฐานเพียงพอ Diddy ไม่น่ารอด
ทำไมเขากล้าทำขนาดเนี้ยค่ะเพราะเขาคิดว่าเป็นคนมีอำนาจเหรอ
เดาว่าหนึ่งตอนเด็กๆอาจจะมีปมหรือเปล่า
อืม
นะครับพวกที่แสดงความยิ่งใหญ่ข่มขู่ชาวบ้าน อาจจะมีปมอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็พอตัวเองได้มาเป็นเหมือนมามีอำนาจ เพราะเขาเป็นเจ้าของค่ายเพลง
อืม
นั่นหมายถึงว่าเขามีอำนาจกับศิลปินอะ
สั่งให้ดังหรือดับได้อืม
รุ่น ใช่สั่งให้ดังหรือสั่งให้ดับได้อะไรประมาณอย่างเงี้ยซึ่งเขาก็ใช้อำนาจตรงนั้นในการตอบสนองรสนิยมทางเพศของเขาหรือเปล่า
อืม
รู้แล้วอย่าอยู่ไว้คนเดียว วันอาทิตย์ที่ สอง มิถุนายนนี้นะครับ บ่ายโมงถึง สี่โมงเย็นพบกับงานอีเวนต์เรียนต่อต่างประเทศกับ Joy Master ค่าเรียนตลอดหลักสูตรเพียงแค่
หกแสนกว่าบาทเท่านั้นเองนะฮะ
ที่สำคัญครับ ไม่ใช้ ไอ เอล ที เอส กับ Joy Master ได้วุฒิป.โทต่างประเทศภายในงานนะครับ พบกับ Alumni และตัวแทนมหาวิทยาลัยที่จะมาให้ข้อมูลเชิงลึกไม่มีค่าใช้จ่าย แล้วพบกันนะครับที่
ตึก อาร์ เอช ยู ชั้น สิบห้า นะครับ สุขุมวิท สามสิบเอ็ด แล้วเจอกันนะจ๊ะ มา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 
เจอกันครับ
เล่าหน่อยพี่อยากฟัง